น้ำท่วมส่งท้ายปีนี้หนักจริงๆค่ะ หลายประเทศในเอเชียเสียชีวิตรวมกันเกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายแล้วนะคะ ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมหนักไม่ได้มีแค่ไทยเราที่โดนนะคะ แต่อินโดนีเซียและศรีลังกาก็หนักไม่ต่างจากเราเลยค่ะ โดยสื่อระดับโลกก็รายงานประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ อย่าง ซี เอ็น เอ็น ของสหรัฐอเมริกาพาดหัวว่า More than one thousand one hundred killed as deadly storms cause flooding and landslides across Asia เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนหลังพายุรุนแรงทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มทั่วเอเชีย สภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างรุนแรงตั้งแต่สัปดาห์ก่อนได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วอย่างน้อย หกร้อยสี่ รายในอินโดนีเซีย สามร้อยเก้าสิบ รายในศรีลังกา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายในไทย และ สอง รายในมาเลเซีย ทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย The Guardian ของสหราชอาณาจักรพาดหัวว่า Floods killed at least one thousand one hundred people across South and Southeast Asia เสียชีวิตกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนจากน้ำท่วมทั่วเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศรีลังกาและอินโดนีเซียได้ส่งกำลังทหารลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเหยื่ออุทกภัยร้ายแรง ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายใน สี่ ประเทศทั่วเอเชีย ประชาชนหลายล้านคนได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนและฝนที่ตกหนักในศรีลังกา บางพื้นที่ของเกาะสุมาตราในอินโดนีเซีย รวมถึงประเทศไทยและมาเลเซียในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หนักจริงนะคะรอบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ทุกๆคนจากทุกๆประเทศเลยนะคะ